จังหวะของชีวิตมีอยู่เสมอค่ะ ถ้าการเดินทางที่คุณผ่านอุปสรรคมาได้ คุณก็จะเห็นว่าแสงสว่างที่พาให้คุณออกจากความมืด จะเป็นรางวัลในชีวิตที่เหลือของคุณค่ะ ความงดงามของชีวิตที่เหลือจะทำให้เรามีความทรงจำในอดีตเพื่อเป็นครู แล้วก็ทำให้ปัจจุบันไม่ประมาทขาดสติอีก อนาคตเป็นเป้าหมายที่เราไม่ต้องแก้ตัวเลย เพราะเราได้ผ่านอดีตอย่างคนที่มีใจเป็นทุนของการเดินทาง ถ้าคุณพัฒนาใจของคุณให้เป็นทุนของชีวิต และเดินทางด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว ปัจจุบันก็เป็นการวางแผนที่ดีเพื่ออนาคตไม่ต้องแก้ตัวนะคะ ขอให้คุณได้พบกับแสงสว่างของชีวิต และขอบคุณความมืดที่คุณผ่านมาได้ ที่สำคัญที่สุดเพราะคุณไม่ยอมหลับตาอยู่กับความมืดค่ะ นั่นคือชัยชนะของคุณนะคะ ลืมตาอยู่ในโลกนี้อย่างไม่หลับไหลและหลงลืม โลกก็เป็นสิ่งที่คุณอยู่เหนือได้จริงๆค่ะ มีความสุขสงบเย็น เป็นประโยชน์ที่จะอยู่กับโลกอย่างรับใช้โลกด้วยนะคะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจ